เนาะ พุ้น แม่นเบิดเด้อเนี่ย ใต้ฮ่ม ฮ่มไทรฮ่มหยังนี่ล่ะ อยู่ข้างๆ กันกับฮ่มสักนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หม่อง ตม. เก่านี่ล่ะ พุ้นน่ะ โอ้ แม่ลาวได้หยังเนี่ย น้ำแม่ลาวกันนะ แม่ได้หยังนี่ครับเบิ่งเนี่ย
แน่ๆ
โอ้ย โอ้ มันมาแล้วเนาะ กิปลอน้อย กิปโปมน้อย
หลายหลายหลาย
จักบาทล่ะครับนี่
อันนี้ 120
100 โตอยู่บ่ 100 โตต่อ 120 จักถึงบ่ถึงเนาะ
บ่ผ่าน
แต่ว่า 100 โตเนาะ โอ้ย 120 ครับ น้องนะ เฮ้ย เท่าไหร่ล่ะแม่ ตอนนี้ลงแล้วบ่
ลงแล้วค่ะ
เท่าไหร่บัดนี้
170
นั่น โอ้ย 170 เด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อโลดนี่ อยู่ฮ่มไทรคือเก่านี่ล่ะ พุ้น มึงเนี่ย ให้เลือก ให้เลือกเองพร้อม อ่อนๆ เลย บ่ต้องเข้าไปในลานดอกจานยาก มาเลย ฮ่มไทรอยู่ข้างสถานีตำรวจเก่านี่เนาะ แม่นครับ คนมันหลายอยู่พุ้น
มันหลายหลาย
แออัดออกมาทางนอกก็มีคือกัน พุ้นเนาะ พี่น้องมึงเนี่ย อ่อนๆ เลย อู้ย มีตัวใหญ่ๆ 170 บาท
170 ค่ะ บ่ได้ว่าดอก
โอ้ย
ค่ะ มาเอาเด้อค่ะ เห็ดใหม่ๆ อ่อนๆ ค่ะ มาใหม่ๆ
เลือกเอง เลือกเอง ส่วนหอมห่วยๆ เลยแล้วว่า
ค่ะ ใหม่ๆ ค่ะ
ส่วนเบิ่งเนี่ย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง
ค่ะ
หอม ครับผม เบิ่งพี่น้อง ราคาล่าสุดเท่าไหร่แล้วก็แม่นี่
70 170
170 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเราพายเบิ่งพี่น้อง อ่อนๆ เลยครับ
นี่อยู่ต้นสักนี่
นี่ละ บ่ต้องเข้าไปในลานดอกจานดอก จอดรถอยู่ฮ่มคำสานี่ก็ย่างมาฮ่มสักโลด พุ้นทางหลังเรา ถุงละ 10 โลบ่แม่น่ะ
แม่น
ถ้ายกถุงแฮงถืกบ่ได้ถึง 170 ซ้ำ พุ้น
เอา
เบิ่งแนวอ่อนๆ เลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แม่เรานั่งอยู่นี่ล่ะ พุ้นเราขายเบิดไปแล้วกะละมังหนึ่ง
ขายแล้ว ยังอยู่นี่ ยังอยู่
ยังมาเรื่อยๆ เนาะ นี่ล่ะ มาหาแม่เราอยู่ฮ่มสักนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดลานดอกจานครับผม เบิ่งความลำบากของพ่อค้าแม่ค้าเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกมา โอ้ย ฝนตกมาลำบากส่ำใดเทื่อสิได้เงิน ของเอามาขายก็บ่ทันได้ขายอยู่ครับ นี่นะ เบิ่งของแม่เรา ฝนตกใส่เห็ดเผาะเราได้หาแนวคลุมเห็ดเผาะไว้พี่น้อง นั่งหลบกันแต่ละร้าน นี่ร้านพ่อค้าอาหารตามสั่งแล้วก็ของกะมา ทันได้ตั้งร้านอยู่ ฝนก็นำก่อนแล้ว <laughs> ฝนเล่นงานก่อนแล้ว ทันได้ตั้งร้านอยู่ โอ้ย นายเด้อ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ค้ากล้วยทอดอยู่ทางในพุ้นนะ ริมโขงครับผม ตลาดลานดอกจาน ปกติเวลาส่ำนี้ก็สิพี่น้องเรามาหาซื้อเห็ดหลายครับ มื้อนี้บรรยากาศฝนตก โอ้ ริมโขงครับ เราบ่ถ้าฝนหยุดแล้ว เราไปหาเห็ดก่อนแล้ววะ สิไคแน่ล่ะล่ะพี่น้อง เอียนลง เอียนลงแล้ว แล้วขายแน่ ขายแน่แล้ว ฝนเซาแล้วก็กำลังสิได้ขายแล้ว ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 160 170 นะครับเด้อ มีหลายราคา หลายราคา หลายราคา เห็ดปวก เห็ดละโงกก็เริ่มมาแล้วครับ นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินๆ ริมโขงครับ
บรรยากาศเป็นตานอน
ผมบรรยากาศน่านอนเว็นครับผม <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ โพดนี่แหละ มันลำบากนี่แหละ ฝนฟ้านี่ล่ะ โอ้ย ยายแล้วห้องก็มา
พี่น้องท่านนี่ซื้อไข่เป็ด
ไข่เป็ด เรามากับฝน
โอ้ย เอาฝนมานำ
เราเอาฝนมานำ มาเด้อ มาเด้อ ฮ่มไม้นี่ล่ะ นี่นะ งามๆ อ่อนๆ เลย เท่าใดก็แม่ตัวนี้ นั่น 107 เด้อพี่น้อง มื้อวาน 2 นี่ 107 มื้ออื่น 105 เนาะ <laughs> แม่เรายิ้ม <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนเซาและล่ะบาดนี้เนาะ เซาและล่ะ เซาแล้ว เซาแล้ว ฝนเซาแล้ว